นะครับ หลังลงบันไดมานะครับ ก็ดูนะครับ ก็เป็นตรงนี้เป็นที่อ่าง หรือเขื่อนเก็บน้ำที่เห็นอยู่นี่นะครับ แล้วก็มาปล่อยลงที่นี่นะครับ มาปล่อยลงที่นี่
เรียกสปริงเวย์
ตรงเนี้ยเป็นสปริงเวย์นะครับ น้ำจะปล่อยลงที่นี่ที่เดียวนะครับ คนเยอะมากนะครับ นะครับ ดูนะครับ ร้อนมากเลย <laughs> ตอนนี้ครับ ครับดูนะครับ คนเยอะมากเลย นี่ข้างหน้านี่เป็นสปริงเวย์นะครับ ตรงนี้น้ำยังไม่ล้น มันมีแค่เขื่อน มีแค่อ่างเก็บน้ำนะครับ เดินพาไปดูนะครับ เดินพาไปดู นี่นะครับ ที่ผมเข้ามาก็อยู่ตรงนี้ เข้ามาเดินยาวมาถึงที่นี่ ถึงองค์หลวงพ่อนะครับ กล้องผมมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ได้ลงมาถึงเสร็จก็น้ำล้นก็ถึงสปริงเวย์มาถึงที่นี่ปล่อยลงที่นี่นะครับ เนี่ยปล่อยลงที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้แดดมันร้อนมาก ผมสามารถไปอยู่ได้นะครับ ผมร้อนนะครับ อันนี้ที่น้ำล้นนะครับ ผมจะเดินพาไปดูข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ รถกำลังตามมา รถน้ากำลังตามมา นะครับ แต่เป็นที่สนุกที่สุด หรือที่สวยที่สุดในนะครับ นะครับ ขอจบไว้แค่นี้นะ รู้เรื่อง